เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเงินเข้ากองทุนช่วยคนหางานไปต่างประเทศอันนี้ก็สำคัญ ทางครม.ค่ะเห็นชอบร่างกฎกระทรวงส่งเงินเข้ากองทุนช่วยคนหางานไปต่างประเทศเรื่องนี้รายละเอียดสำคัญอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นายคารมพลพรกลางนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บัญญัติให้คนหางานที่จะไปทำงานในต่างประเทศนายจ้างในต่างประเทศหรือผู้รับอนุญาตจัดหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศต้องส่งเงินเข้ากองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศเพื่ออะไรเพื่อเป็นสมาชิกกองทุนเมื่อส่งเงินแล้วจะได้รับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์จากกองทุนค่ะทั้งเรื่องของการจัดให้สมาชิกกองทุนคือเขาบอกว่าจ่ายครั้งเดียวนะ
อืม
ได้เดินทางกลับประเทศไทยเมื่อถูกทอดทิ้งคือถ้าสมมุติว่าเราจ่ายเงินเข้ากองทุนพอเราไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วเราจ่ายครั้งเดียวแล้วแหละที่เราจ่ายเข้ากองทุนพอวันหนึ่ง เรากลับไทยเพราะว่าถูกทอดทิ้งในต่างประเทศกองทุนนี้ก็จะเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะรวมถึงการคัดเลือกและทดสอบฝีมือและก็การฝึกอบรมสมาชิกกองทุนก่อนจะเดินทางไปต่างประเทศส่วนหลักเกณฑ์วิธีการกำหนดเวลาและอัตราการส่งเงินเข้ากองทุนเป็นไปตามกฎกระทรวงค่ะฉบับที่ สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เขาจะบอกรายละเอียดนะคุณผู้ชมไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ออกตามความในพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะซึ่งกำหนดวิธีการส่งเงินเข้ากองทุนโดยให้ผู้ที่ส่งเงินเข้ากองทุนต้องมายื่นคำขอส่งเงินเข้ากองทุนพร้อมเอกสารหลักฐานและก็ส่งเงินเข้ากองทุนเป็นเงินสดนะคะหรือว่าเช็คตั๋วแลกเงินหรือธนบัตรขออภัยค่ะหรือธนาณัตินะคะได้ที่สถานที่ที่กำหนดเพียงช่องทางเดียวแล้วก็กำหนดอัตราค่าส่งเงินเข้ากองทุนในอัตรา
อืม
สามร้อย บาท สี่ร้อย บาท หรือ ห้าร้อย บาท ต่อคนหางานหนึ่งคนแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมไปประเทศไหนหรือทวีปที่หางานนั้นจะไปทำงานเนี่ยไปทำงานที่ทวีปไหนแต่โดยที่ทางกฎกระทรวงดังกล่าวนะคะ
ค่ะ
ได้ใช้มานานแล้วค่ะซึ่งมีบทบัญญัติไม่สอดคล้องกับสภาพการในปัจจุบันเช่นเรื่องของการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ต่างๆให้แก่สมาชิกกองทุนการให้ความช่วยเหลือต่างๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการประสบปัญหาในต่างประเทศว่าการเดินทางไปประเทศนั่นนี่นั่นน่ะเกิดปัญหากรณีฉุกเฉินเนี่ยเป็นอย่างไรปัจจุบันความรุนแรงมากขึ้นรวมถึงการกำหนดระยะเวลาการคุ้มครองหากสมาชิกกองทุนยังอยู่หรือทำงานอยู่ในต่างประเทศให้ได้รับสิทธิประโยชน์ต่อไปอีกห้าปีนับแต่วันครบกำหนดหรือสิ้นสุดสัญญาจ้างโดยไม่ต้องส่งเงินเข้ากองทุนซึ่งส่งผลให้ค่าใช้จ่ายกองทุนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจนอาจกระทบกับเสถียรภาพและความมั่นคงของกองทุนคือง่ายที่พูดไปนี่คือเป็นข้อมูลที่นำมาบอกผู้ชมว่าอันนี้ข้อมูลเดิมเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
นะก่อนที่จะมีการเห็นชอบร่างกฎกระทรวงที่บอกว่าจะส่งเงินเข้ากองทุนค่ะ
ค่ะ โดยทางนายคารมนะคะ ก็ได้มีการกล่าวต่อค่ะว่าทางกระทรวงแรงงานก็ได้มีการ ขอเสนอนะคะร่างกฎกระทรวงการส่งเงินเข้ากองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศพศยังไม่ได้ระบุนะคะพศจุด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 ซึ่งมีสาระสำคัญเป็นการยกเลิกกฎกระทรวงฉบับที่ สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ออกตามความในพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เพื่อปรับปรุงหลักเกณฑ์วิธีการกำหนดเวลาและอัตราส่งเงินเข้ากองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศโดยกำหนดอัตราส่งเงินนะคะเข้ากองทุนเพิ่มขึ้นเป็นอัตราเดียวสำหรับคนหางานที่ไปทำงานต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามในอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อคนหางานหนึ่งคนเดิมนะคะที่เขามีการกำหนดก็คือ สามร้อย สี่ร้อย และก็ ห้าร้อย ต่อหนึ่งคนแล้วแต่ประเทศหรือว่าทวีปที่เราจะไปทำงานเพื่อให้สอดคล้องแล้วก็เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันและทำให้กองทุนค่ะสามารถปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองแก่สมาชิกกองทุนให้สอดคล้องกับเงินวิธีการส่งเงินเข้ากองทุนและการออกบัตรสมาชิกกองทุนโดยวิธีการนะคะอิเล็กทรอนิกส์เดิมกำหนดให้ดำเนินการณสถานที่ที่กำหนดแต่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนและสอดคล้องการดำเนินการรับเงินของกองทุนในปัจจุบันค่ะตามระเบียบกระทรวงแรงงานว่าด้วยการรับเงินการจ่ายเงินและการเก็บรักษาเงินกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ
ค่ะโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเห็นชอบในหลักการร่างกฎกระทรวงดังกล่าวโดยมีความเห็นเพิ่มเติมบางประการเช่นให้ทางสำนักงานกพรเห็นว่ากระทรวงแรงงานควรสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบถึงแนวทางการดำเนินการตามร่างกฎกระทรวงนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติทั้งนี้นะคะบัตรสมาชิกกองทุนที่ออกให้ตามกฎกระทรวงนะคะฉบับที่สิบเอ็ดปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ออกตามความในพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางาน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยให้ใช้ต่อไปจนกว่าจะสิ้นอายุนะคะหรือสมาชิกกองทุนยังคงได้รับสิทธิ์ตามระเบียบกระทรวงแรงงานที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันก่อนวันที่ร่างกฎกระทรวงฉบับนี้มีผลบังคับใช้คือง่ายๆว่าถ้าสมมติว่ายังไม่ออกมาอันเดิมก็ยังใช้ไปก่อนนะคะรวมถึงย้ำหน่อยว่าถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรการย้ำให้นายจ้างสถานประกอบการแม้กระทั่งแรงงานเองรับทราบเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแต่หากคนหางานผู้ซึ่งเป็นสมาชิกกองทุนอยู่ก่อนหรือในวันที่ร่างกฎกระทรวงฉบับนี้มีผลบังคับใช้ต้องการจะใช้สิทธิ
ค่ะ
จากกองทุนนี้ที่จะเพิ่มขึ้นตามระเบียบที่ออกมาตรามาตรา ห้าสิบสอง และมาตรา ห้าสิบสาม หลังวันที่ร่างกฎกระทรวงฉบับนี้มีผลบังคับใช้จะต้องส่งเงินเข้ากองทุนให้ครบด้วยนะคะตามอัตราที่กำหนดอัตราส่งเงินเข้ากองทุนสำหรับคนหางานแต่ละคนนะคะก็คือ หนึ่งพัน บาทเช่นสมาชิกกองทุนที่ส่งเงินเข้ากองทุนในอัตรา ห้าร้อย บาทจะต้องส่งเงินเพิ่มอีก ห้าร้อย บาทให้ครบตามอัตราที่กำหนดภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่กฎกระทรวงนี้ใช้บังคับเพื่อให้มีสิทธิได้รับสิทธิประโยชน์ดังกล่าว